นานาสาระกับอาเปียก สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักทุกท่าน เมื่อตอนที่แล้วอาเปียกได้นำเสนอ มิลินทปัญหา กษัตริย์ต่างชาติที่ยังยอมรับพุทธศาสนา ตอนต่อไปนี้จะเป็นตอนจุดเริ่มต้นของมิลินทปัญหา นั่นคืออเล็กซานเดอร์มหาราช อเล็กซานเดอร์เกิดที่มาซิโดเนียของประเทศกรีก เกิดเมื่อพ.ศ. 187 พ่อเป็นกษัตริย์ชื่อฟิลิปที่สอง คนที่คิดกระบวนทัพฟาแลงนั่นแหละครับ ตอนอายุ 9 ขวบ มีม้าพยศสีดำไม่มีใครปราบได้ แต่อเล็กซานเดอร์ปราบได้ด้วยปัญญา ม้าตัวนี้ชื่อบูซีฟาลัส ตามอเล็กซานเดอร์ไปทุกสนามรบ พออเล็กซานเดอร์ตายก็ไม่ยอมกินหญ้าตายตามเจ้านายไป พอเห็นปัญญาเลยอุทานออกมาว่ามาซิโดเนียคงเล็กเกินไปสำหรับเจ้าแล้ว เลยหาครูดีๆมาสอนอเล็กซานเดอร์ ครูคนแรกชื่อเพโตรเป็นลูกศิษย์โซเครติส นักปราชญ์เอกของโลก แต่สมองคงยังห่างชั้นมาก เพราะอเล็กยังเด็กเกินไป เพโตรเลยแนะนำอริสโตเติลมาเป็นครู อริสโตเติลเรียนครอบคลุมทุกสาขา เป็นคนเมืองสตากีราเหนือทะเลอีเจียน ฟิลิปที่สองตีเมืองนี้ได้ อริสโตเติลเลยกลายเป็นทาส ฟิลิปเสนอว่าถ้าอริสโตเติลยอมเป็นครูสอนลูกชาย ฟิลิปจะปลดปล่อยเมืองสตากีราให้เป็นไททุกคน อริสโตเติลตกลงแต่มีข้อแม้ว่าอยากรู้อะไรให้ถามถึงจะสอนเรื่องนั้นๆให้ อริสโตเติลพบว่าอเล็กซานเดอร์สนใจโลกกว้าง เลยเล่าเรื่องแอฟริกา ตะวันออกกลาง อินเดียและจีนให้ฟัง เป็นที่มาของความอยากรู้อยากเห็นของจริง อเล็กซานเดอร์เลยผจญภัยออกตีเมืองต่างๆทั่วโลกตามความฝันของตัวเอง นี่คือแผนที่เดินทัพของอเล็กซานเดอร์ จะเห็นได้ว่าเดินสเปะสปะ อยากไปไหนก็ไป ไม่มีแบบแผน บางทีก็เดินกลับไปกลับมาเหมือนท่องเที่ยวมากกว่ามาทำสงคราม พออายุ 20 ปี พ่อถูกลอบฆ่า โดยลูกเมียน้อยจะขึ้นเป็นพระราชาแทน อเล็กซานเดอร์จึงแทงคนสนับสนุนทิ้งหมดขึ้นเป็นพระราชาแทนพ่อ จากนั้นก็เริ่มบุกตุรกี ตะวันออกกลาง แอฟริกา จนมาถึงอินเดีย ตีเมืองไหนได้อเล็กซานเดอร์ก็จัดสมรสหมู่ให้ทหารกับหญิงพื้นเมือง เพื่อแพร่เชื้อสายกรีก ทหารมีตั้ง 40,000 นาย ไม่ใช่น้อยๆ เผ่าพันธุ์ตะวันออกกลางเลยสูงใหญ่แบบคนยุโรป พอถึงปัญจาบของอินเดียเจอทหาร 40,000 ม้า 4,000 ช้าง 500 ตัว บางตำราบอกว่ามีทหาร 300,000 ด้วยซ้ำไป ทัพฟาแลงไม่เคยสู้กับช้างเลยตายเป็นเมือง อเล็กเองก็โดนงวงช้างฟาดตกน้ำ แต่ก็แข็งใจว่ายน้ำบุกเดี่ยวเข้าไปจับพระเจ้าเปาละวะราชาอินเดียได้ ตอนนี้ละค่อยได้สมบัติคุ้มค่าหน่อย อเล็กซานเดอร์ให้ปัญจาบเป็นเมืองขึ้น ให้เปาละวะเป็นราชาตามเดิม อเล็กซานเดอร์อยากบุกแคว้นมคธและจีนต่อ แต่ผ่านมา10 ปี ทหารเริ่มเบื่อหน่ายสงคราม เลยตัดสินใจกลับบ้านแบ่งทัพเป็น2กอง กองแรกเดินด้วยเท้ากลับ กองที่2อเล็กซานเดอร์กลับทางเรือ พอถึงอิรักมีทหารคนสนิทของอเล็กซานเดอร์ ชื่อเฮฟาเอสเตียน เกิดป่วยตาย เฮฟาเป็นทั้งคนสนิท เป็นทั้งคู่ขา ตามธรรมเนียมทหารโบราณ ตอนออกศึกจะพาผู้หญิงไปไม่ได้ ทหารเลยต้องล่อกันเอง ไม่ใช่เฉพาะทหารกรีก แต่เป็นทหารทุกชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อินเดีย สเปน มีรักร่วมเพศหมด ยิ่งทหารเรือสเปน โปรตุเกส เดินทางไกล เช่นมีเรือมาไทยต้องพาเด็กชายหน้าตาดีมาด้วย เป็นนายบำเรอ เจ้าพระยาวิชาเยน หรือฟอนคอน กว่าจะได้มาทำงานกับพระนารายณ์ ก็เป็นที่รู้กันว่าเคยตูดพุนมาก่อน พอเฮฟาคู่ขาตาย อเล็กซานเดอร์เสียใจมาก กินเหล้า7 วัน 7 คืน ตายตามคู่ขาไปในวัยเพียง 33 ปี พออเล็กซานเดอร์ตาย เหล่าแม่ทัพนายกองก็แข็งข้อตั้งตัวเป็นใหญ่ยึดแต่ละเมืองต่างคนต่างเป็นใหญ่ กรีกก็แตกเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยอีก เกาะกันไว้หลวมๆเพื่อมีศึกจากต่างชาติ กรีกเลยอ่อนแอลงไปเยอะ เพราะพลาดท่ารบแพ้ให้กับโรมัน ก็เลยต้องสิ้นชาติในบั้นปลาย ตอนกลับจากอินเดียมีนายทหารบางคนไม่ยอมกลับ ขอตั้งถิ่นฐานกับครอบครัวใหม่ที่นั่น โดยปักหลักอยู่แถวแถวปากีสถาน โครเอเชีย ขยายเผ่าพันธุ์อยู่แถวนั้น100 กว่าปีผ่านไป ก็ย้อนกลับมาตีอินเดีย ยึดได้เกือบทั้งหมด ตั้งตนเป็นราชาอินเดีย ชื่อเมนันเดอร์ที่หนึ่ง คนไทยรู้จักกันดีในชื่อพระเจ้ามิลิน มิลินฉลาดปกครองเก่ง ทำตัวกลมกลืนกับวัฒนธรรมเดิม สมัยนั้นศาสนาพุทธเฟื่องฟู มิลินศึกษาพุทธศาสนา สงสัยตรงไหนก็เรียกพระมาถาม พระที่เข้ามาตอบปัญหาชื่อพระนาคเสน จึงเกิดเป็นบันทึกชื่อมิลินทปัญหา ใครอ่านก็ซาบซึ้งเรื่องพุทธ เพราะคนเขียนเก่งมาก มิลินก็เข้าใจถาม พระนาคเสนก็ตอบด้วยปัญญา ยกตัวอย่างแบบพิสดารทุกครั้ง มิลินเลยศรัทธามาก สร้างรูปหล่อทองเหลืองของพระพุทธเจ้า ขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก แต่ไม่มีเค้าหน้าพระพุทธเจ้าเลย เอาเค้าหน้าของเทพเจ้ากรีกใส่ลงไป จึงเริ่มเกิดเป็นประเพณีเคารพรูปปั้นของพุทธเจ้านับตั้งแต่นั้นมา จบบริบูรณ์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราช ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับอาเปียกด้วยนะครับ พบกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ